เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ซีรีส์บำนาญจากประกันสังคมนะครับ ผมจะพาท่านไป คำนวณนะครับบำนาญด้วยตัวคุณเองนี่แหละนะครับ ผ่านตัวอย่างที่ผมจะมานำเสนอ ซึ่งแต่ละคลิปวิดีโอนะครับ มันก็จะมี เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ ตัวเลขที่แตกต่างกันนะครับ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายนะครับ เพราะบางท่านเนี่ยเงินเดือนมันไม่เท่ากันหรอก บางท่านเงินเดือนเท่านี้เท่านั้นนะครับ มัน ไม่ตายตัวนะ มัน มันไม่ใช่เงินเดือนเท่ากันทุกคน เพราะนั้นจะได้รับบำนาญคนละแบบ อ่ะ เข้าสู่เนื้อหากันเลย ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรับรู้รับทราบกันก่อนว่าเงินชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมเองไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ เท่ากับว่านะตอนนี้นะครับปี หกหก เนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะ ตั้งแต่ปีต้นปี สี่สอง จนถึงปี หกหก นะครับ ก็มีการนำส่งมา ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับ โดยประมาณนะ เงินบำนาญชราภาพนะครับ จะได้รับก็ต่อเมื่อเราจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ซึ่งจะได้รับเป็นบำนาญชราภาพ ซึ่งจะได้รับบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบ ของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ แล้วก็ได้บำนาญชราภาพนะครับ ตัวเลขนั้นแหละที่ผ่านการคำนวณเนี่ย เท่าเท่ากันทุกเดือนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีการจ่ายเงิน จ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็จะมีการปรับเพิ่มบำนาญชราภาพด้วยนะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์บำนาญนะครับ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพิ่มขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน เดี๋ยวไปดูตัวอย่างก็จะเข้าใจง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ วิธีการคิดนะ หาส่วนเกิน จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนก่อน เอา สามสิบห้า ตั้งลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกินนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ ส่วนเกินทุกๆ สิบสอง เดือนเพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เอา หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมที่ได้อยู่แล้ว บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนั่นเอง ได้รับทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิต ตัวอย่างที่สองนะครับส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปีจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปี สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท เท่ากับ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบหก บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่สาม ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบห้า ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท เท่ากับ สี่พันสามสิบสอง บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่สี่นะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับคือ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท ตัวอย่างที่ห้านะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท สิบห้า ปีเป๊ะเลยนะครับ ก็ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณได้เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท เท่ากับ สองพันสามร้อยสี่ บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนะครับ ตารางนี้ในกรณีส่งประกันสังคมนะครับจำนวนปีอื่นๆนะก็ได้ตามตารางนี้เลย อย่างเช่นส่ง สามสิบสาม ปีได้ ห้าพันสี่ร้อยสิบสี่ บาท ส่ง สามสิบสอง ปีได้ ห้าพันสองร้อยสี่สิบสอง บาท ส่ง ยี่สิบเก้า ปีได้ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม บาท ส่ง ยี่สิบแปด ปีได้ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่ง ยี่สิบเจ็ด ปีได้ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ส่ง ยี่สิบหก ปีได้ สี่พันสองร้อยห้า บาท ส่ง ยี่สิบสี่ ปีได้ สามพันแปดร้อยห้าสิบเก้า บาท ส่ง ยี่สิบสาม ปีได้ สามพันหกร้อยแปดสิบหก บาท ส่ง ยี่สิบสอง ปีได้ สามพันห้าร้อยสิบสี่ บาท ส่ง ยี่สิบเอ็ด ปีได้ สามพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ส่ง สิบเก้า ปีได้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท ส่ง สิบแปด ปีได้ สองพันแปดร้อยยี่สิบสอง บาท ส่ง สิบเจ็ด ปีได้ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาท ส่ง สิบหก ปีได้ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ ประมาณนี้นะ ลองคำนวณดูนะครับ ใครอยากให้ลองคำนวณดูก็ส่ง หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ แล้วก็จำนวนปีที่ส่งประกันสังคมมานะครับ ให้ผมหน่อย เอ่อ จำนวนปีที่ส่งเงินสมทบประกันสังคมนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับ มาตรา สามสิบสาม ส่งงวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไรนะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรม ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหน เมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะ ก็สามารถทำได้ เพราะนั้นประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัครสมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับ สะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่าน แอดไลน์ sso ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่าน แอดไลน์นะครับ ของประกันสังคมนะเช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้า หน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ